มีโพสต์ดราม่าขึ้นมานะครับในงานบรรยายของผมทั้งที่เป็นเรื่องการเกษตรนะครับนั่นก็คือไหนคุณลองทำให้ดูหน่อยสิฉีดพ่นปุ๋ยน้ำให้ทางใบเนี่ยฉีดไปถึงหลังใบเนี่ยฉีดยังไงต้นไม้ฉันเนี่ยอายุ10 20 30 ปีแล้วต้นสูง5เมตร10เมตรจะไปฉีดปลายใบถึงได้ยังไงเอาอย่างนี้ ผมจะเล่าตรงนี้ก่อนว่า ต้นไม้เนี่ยมันกินปุ๋ยได้2ช่องทางช่องทางแรกคือทางรากอีกช่องทางหนึ่งคือทางปากใบต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับว่ามันสามารถกินได้2ช่องทางทางรากนี้ผมไม่พูดถึงเรามาดูทางปากใบดีกว่าคำว่าปากใบมันอยู่ตรงไหนครับ มันก็อยู่ที่ใบไง อยู่มากที่สุดบริเวณใต้ใบนี่คือหลักธรรมชาติครับถึงแม้เพื่อนๆจะมีข้ออ้างใดๆก็ตามมันไม่สามารถทำให้ปากใบที่อยู่ใต้หลังใบลงมาอยู่ตรงรากได้ไม่มีทางและบางส่วนอาจจะมีปากใบบริเวณลำต้นบ้างแต่ก็ไม่มากเท่ากับหลังใบเรื่องที่2ที่เพื่อนๆจะต้องทราบอีกนั่นก็คือ กระเพาะของต้นไม้อยู่บริเวณใต้ใบจุดเดียวกับบริเวณปากใบนั่นแหละครับผมเรากินข้าวปุ๊บกระเพาะเราอยู่ที่ท้องใช่ไหมฮะแต่ต้นไม้ครับกินข้าวปุ๊บกระเพาะเขาอยู่ใต้ใบทุกสารอาหารที่ต้นไม้กินเข้าไปไม่ว่าจะเป็นทางรากหรือทางลำต้นหรือจะทางใบก็ตามมันจะรวมศูนย์ไปอยู่บริเวณใต้ใบเพราะฉะนั้นยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยต้นไม้ชั้นสูง5เมตร10เมตร20เมตรแสดงว่าต้นไม้เนี่ยมันจำเป็นต้องลำเลียงธาตุอาหารที่กินทางรากขึ้นสู่บริเวณลำต้นผ่านท่อน้ำเลี้ยงขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป10 20 30เมตรมันสูงขนาดไหนมันก็ขึ้นไปขนาดนั้นนะฮะ มันต้องต้านแรงโน้มถ่วงขึ้นไปจนไปถึงใต้ใบมันไม่เหมือนตัวเราตัวเรากินเสร็จปุ๊บมันตามแรงโน้มถ่วงของโลกลงต่ำแต่ต้นไม้มันต้องขึ้นสูงมันขึ้นไปเก็บบริเวณใต้ใบ พอต้นไม้เก็บสารอาหารไว้ใต้ใบเสร็จปุ๊บมันก็จะใช้แสงในการปรุงอาหารแสงมันจะกระทบบริเวณบนใบที่เป็นสีเขียวๆใช่ไหมฮะแล้วแสงเหล่านี้มันก็จะถูกดูดซึมเข้ามาเอามาปรุงอาหารที่อยู่ใต้ใบพอปรุงอาหารใต้ใบเสร็จปุ๊บมันก็จะเข้าสู่ก้านใบแล้วเอาไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายของต้นไม้เรื่องนี้พี่น้องเกษตรกรต้องรู้เมื่อเรารู้ concept 2อันนี้แล้วเรามารู้เรื่องของปุ๋ยน้ำให้ทางใบกันย้ำอีกครั้งนะครับว่าแม้เพื่อนๆจะมีข้ออ้างใดๆก็ตามเราไม่สามารถเปลี่ยนธรรมชาติ2ข้อนี้ได้แม้ว่าเพื่อนๆจะไปกราบกรานอ้อนวอนต้นไม้ขนาดไหนก็ตามธรรมชาติของต้นไม้เป็นแบบนี้ต้นไม้ไม่ได้เก็บสารอาหารไว้บริเวณรากแต่มันเก็บสารอาหารไว้ใต้ใบแล้วก็ปรุงสารอาหารที่ใต้ใบเฮ้ยพวกมันสำปะหลังเก็บสารอาหารไว้บริเวณรากอันนั้นคือการเก็บแต่เก็บแล้ว มันไม่ได้เอาไปปรุงพอเวลามันปรุงมันก็ต้องดึงจากรากตรงที่มันป่องๆอ่ะดึงจากรากเนี่ยขึ้นมาปรุงที่ใต้ใบอยู่ดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมบอกไปครับว่าบริเวณลำต้นก็สามารถสังเคราะห์แสงได้นะแต่ไม่มากเท่าบริเวณใต้ใบเพราะลำต้นมันใช้ในยามจำเป็นเท่านั้นกรณีที่เราแบบตัดใบทิ้งหมดเลยทำไมต้นไม้ถึงไม่ตายก็เพราะว่าบริเวณลำต้นมันสามารถสังเคราะห์แสงทดแทนได้แต่ถ้าเกิดเราใช้วิธีการคือใบใหม่มาตัดใบใหม่ตัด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 อยู่เรื่อยตัดจนแบบไม่เคยมีใบขึ้นมาเลยเนี่ยไม่นานมันก็จะเฉามันก็จะตายเพราะว่าการสังเคราะห์แสงบริเวณลำต้นเนี่ยมันมีไม่มากพอเหมือนกับบริเวณใบนั่นเองอ่ะอันนี้เราพูดถึงธรรมชาติแล้วนะครับปุ๋ยน้ำให้ทางใบบ้างเรื่องของปุ๋ยเนี่ยมันมีอยู่2ประเภทใหญ่ๆปุ๋ยเม็ดกับปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดเขาผลิตขึ้นมาเพื่อเอาไว้หว่านโคนต้น แม้เพื่อนๆจะสะดวกเอาแบบละลายแล้วก็ฉีดพ่นได้ไหมให้มันโดนใบอย่างเงี้ยทำได้ไหมใจเพื่อนๆอยากจะทำแบบนั้นแต่ปุ๋ยเม็ดมันไม่ได้ทำมาเพื่อแบบนั้นไงถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นปุ๋ยเม็ดเนี่ยมันเอาไว้ให้ต้นไม้กินบริเวณรากซึ่งการกินบริเวณรากมันจำเป็นต้องใช้ประจุรากของต้นไม้มันจะดูดซึมสารอาหารที่อยู่ในปุ๋ยเนี่ยด้วยการดึงประจุครับถ้าปุ๋ยมีประจุบวกรากของต้นไม้ก็จะเป็นประจุลบถ้าปุ๋ยเป็นประจุลบรากของต้นไม้ก็จะเป็นประจุบวก มันก็จะดูดกันครับเหมือนแม่เหล็กเพราะฉะนั้นปุ๋ยเม็ดเขาจึงต้องใส่ประจุหว่านลงไปและอีกอย่างหนึ่งคือปุ๋ยเม็ดไม่จำเป็นต้องมีโมเลกุลที่เล็กก็ได้เพราะว่ารากมันใหญ่รูรากมันใหญ่อยู่แล้วปุ๋ยเม็ดทำมาเพื่อหว่านใต้โคนเราไปฉีดพ่นใบปุ๊บเป็นเกิดอะไรขึ้นครับดูดซึมไม่เข้าเพราะอะไรอันที่หนึ่งคือปุ๋ยเม็ดมีประจุบริเวณปากใบมันไม่มีประจุ มันดูดซึมเข้าไม่ได้อย่างที่สองครับปากใบเล็กกว่ารูรากเพราะฉะนั้นมันจะไปอุดอยู่ตรงบริเวณปากใบกินไม่ได้นี่คือสาเหตุว่าทำไมเราถึงไม่แนะนำให้ใช้ปุ๋ยเม็ดฉีดพ่นให้ทางใบเพราะมันใช้ร่วมกันไม่ได้เขาไม่ได้ผลิตขึ้นมาเพื่อวิธีการนั้นดังนั้นปุ๋ยเม็ดต้องหว่านใต้โคนเพื่อให้มันดูดซึมบริเวณรากตามวิธีการของเขาแม้ว่าเราจะละลายจนแบบหายไปกับน้ำก็เถอะแต่โมเลกุลเล็กๆที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันก็ยังคงใหญ่มากกว่าปากใบของต้นไม้อยู่ดี ปุ๋ยน้ำเนี่ยเขาผลิตขึ้นมาเพื่อให้มันดูดซึมเข้าสู่บริเวณปากใบได้เพราะว่ามันมีโมเลกุลที่เล็กกว่าแล้วก็มันก็ไม่มีประจุด้วยมันก็เลยดูดซึมบริเวณปากใบได้ อย่างที่สองวัตถุประสงค์ของปุ๋ยน้ำมีเอาไว้ฉีดพ่นให้ทางใบเพื่อเป็นการย่นย่อระยะทางเรารู้อยู่แล้วนี่ครับว่าการกินปุ๋ยเนี่ยที่กินทางรากแล้วนำลำเลียงเข้าสู่ลำต้นเนี่ยมันใช้เวลา และธาตุอาหารบางธาตุอาหารมันเป็นธาตุที่หนัก ยกตัวอย่างเช่นแคลเซียมเนี่ยมันต้องใช้เวลาเดินทางเนี่ยนานกว่าปกติ นักวิทยาศาสตร์การเกษตรเขาก็เลยว่าเฮ้ยแบบนี้เนี่ยมันสามารถที่จะย่นย่อระยะทางได้ไหมคือไม่ต้องรอให้รากกินเอาแบบฉีดพ่นเลยฉีดพ่นให้ถึงที่เลยเมื่อกี้ที่ผมบอกไปปากใบกับกระเพาะของต้นไม้เนี่ยมันอยู่บริเวณเดียวกันพอเราฉีดพ่นบริเวณใบปุ๊บมันก็ดูดซึมแล้วก็ไปถึงกระเพาะทันทีนี่คอนเซ็ปต์มันเป็นแบบนี้ปุ๋ยน้ำผลิตขึ้นมาเพื่อคอนเซ็ปต์นี้เพื่อเป็นการย่นย่อระยะทางเพราะฉะนั้นเราฉีดพ่นลำต้นได้ไหมมันก็ฉีดพ่นได้เพราะมันก็คงยังมีปากใบอยู่แหละแต่ก็คงไม่มากเท่ากับใต้ใบฉีดพ่นทางรากได้ไหมก็ได้แหละมันดูดซึมเข้าปากใบได้ไอ้รากเนี่ยไม่มีปัญหาแต่เราจะฉีดไปเพื่ออะไรในเมื่อคอนเซปต์ของการใช้ปุ๋ยน้ำให้ทางใบคือการย่นย่อระยะทางพาปุ๋ยไปส่งถึงที่หมายแล้วเรามาราดใต้โคนเกิดอะไรขึ้นมันก็ลำเลียงเหมือนกับปุ๋ยเม็ดไม่ต่างกันงั้นคุณลองทำให้ดูหน่อยสิว่าฉีดพ่นยังไงเนี่ยต้นไม้บ้านชั้นสูงตั้ง10 เมตร20 เมตรผมไม่รู้ทุกคนมีเทคนิคเป็นของตัวเองผมไม่รู้ธรรมชาติไม่สนด้วยคุณจะบอกว่าคุณไม่มีอุปกรณ์คุณทำไม่ได้คุณไม่สามารถที่จะฉีดพ่นได้ให้ถึงใต้ใบได้ธรรมชาติไม่สนธรรมชาติสนคอนเซปต์ตรงนี้ที่ผมพูดไปตั้งแต่ตอนต้นจึงไม่แปลกเลยครับว่าทำไมในต่างประเทศเขาถึงต้องใช้เครื่องบินในการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำให้ทางใบหรือเขาอาจจะใช้โดรนสมัยนี้ใช้โดรนใช่ไหมใช้โดรนฉีดพ่นปื๊ดไปเลยสมัยก่อนเขาใช้เครื่องบิน เคยเห็นไหมในหนังใช่ไหมในหนังเนี่ยเขาใช้เครื่องบินบินโฉบแล้วก็ให้ปุ๋ยฟูฟ้าที่เขาให้เนี่ยคือเขาให้ปุ๋ยนะฟูฟ้าฟูฟ้าไปเรื่อยเพราะเขารู้คอนเซปต์นี้ดีว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าฉันเย่อแบบเอาแบบไม้ไผ่แบบสุดมือแล้วคงจะไม่ถึงอยู่ดีเขาใช้วิธีการนี้เลยครับเพราะฝรั่งเขารู้ไงว่าจะอ้อนวอนยังไงธรรมชาติก็คงไม่เปลี่ยนแปลงเพื่อตัวเราเพื่อความสะดวกของมนุษย์อยู่แล้วเป็นหน้าที่ของมนุษย์ที่จะต้องหาวิธีการเพื่อให้มันสอดคล้องกับธรรมชาติส่วนจะทำด้วยวิธีการไหนผมไม่รู้แล้วแต่คอนเซปต์ของเพื่อนอันนี้พอเข้าใจเนาะว่าทำไมผมถึงบอกว่าปุ๋ยน้ำให้ทางใบควรจะฉีดใต้ใบมากกว่าไม่ควรจะฉีดบริเวณลำต้นถามว่าฉีดได้ไหมฉีดได้แต่ได้ผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนกัน ฉีดบริเวณลำต้นมันก็ดูดซึมเข้าลำต้นแล้วมันก็ต้องสวนแรงโน้มถ่วงโลกขึ้นไปเก็บอยู่ใต้ใบอยู่ดีแล้วฉีดเพื่ออะไรครับทางนั้นแต่ก็อย่างว่าเนาะฉีดใต้ใบไม่ถึงอ่ะฉีดบริเวณลำต้นให้มันสูงมากที่สุดอะเท่าที่เราจะทำได้ก็ถือว่ายิ่งดีกว่าไม่ฉีดอะเพื่อเสริมธาตุอาหารที่รากเนี่ยมันต้องใช้ในการดูดซึมซึ่งผมบอกตรงนี้เลยนะครับว่าการให้ปุ๋ยเนี่ยให้ทางปากใบเนี่ยต้นไม้จะได้ปุ๋ยเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่าให้ทางรากซะอีกเพราะทางรากเนี่ยอุปสรรคมันเยอะแค่ดินมีค่าไม่เป็นกลางนะครับแค่นี้ก็เป็นอุปสรรคในการดูดซึมธาตุอาหารของต้นไม้แล้วดินไม่เป็นกลางแข็งเกินไปอ่อนเกินไปน้ำไม่พอ อุณหภูมิร้อนเกินไปหนาวเกินไป มันมีผลต่อการดูดซึมธาตุอาหารของรากทั้งนั้นเลย แต่ถ้าเกิดเราสามารถที่จะฉีดพ่นปุ๋ยน้ำให้ทางใบได้ ต้นไม้มันได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่า โอเคนะครับ ส่วนวิธีการผมไม่รู้เป็นหน้าที่ของเพื่อนๆที่จะต้องคิดค้นวิธีการในการดูแลต้นไม้ตามธรรมชาติที่เขาเป็นอยู่เคลียร์ดราม่าข้อนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอของผมมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอดราม่าเรื่องอื่นบ้าง ผมจะได้เอามาทำเป็นคลิปวิดีโอ อย่าดราม่าเรื่องซ้ำๆเลย มันน่าเบื่อ เพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ย ผมทำคลิปวิดีโอเอาไว้แล้ว ลองย้อนกลับไปดูก่อน ก่อนที่จะดราม่านะ ขอดราม่าเรื่องใหม่ๆ เราจะได้เอามาเป็นประเด็นในการเล่าสู่กันฟังให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับฟังครับ